สำหรับวันนี้ ก็จะได้พูดถึง พระอนาคามีมรรคต่อไป เมื่อคืนนี้ได้พูดถึงพระอนาคามีมรรคก็เริ่มต้นได้เล็กน้อย ก็จบ วันนี้ขอพูดต่อ สำหรับอนาคามีมรรคนี้ก็มีอาการฝึก ในการตัดกามฉันทะ กับตัดพยาบาทหรือปฏิฆะเรียกความโกรธความพยาบาทให้หมดสิ้นไป ฉะนั้นการเจริญอารมณ์ให้เข้าถึง พระอนาคามีผลหรือว่าพระอนาคามีมรรค ก็จำที่ต้องรวบรวมกำลังสมาธิจิตให้มีความแก่กล้ามีความทรงตัวมีความเข้มแข็ง แต่ถ้าเราจะกล่าวกันไปว่าถ้าปฏิบัติมาตามลำดับ กว่าจะถึงพระสกิทาคามีอนาสมาธิมันก็เริ่มเข้มแข็งแล้ว แล้วว่าเพราะว่าเราก็ปฏิบัติมาตามลำดับ หมายถึงว่าการที่เป็นพระสกิทาคามีได้นั้นก็ต้องระงับบรรเทาความโลภ บรรเทาความโกรธบรรเทาความหลง นี่การบรรเทาความโลภบรรเทาความโกรธบรรเทาความหลงได้ก็เรียกว่าความโลภความโกรธความหลงยังมีอยู่แต่เหลือน้อยเต็มที นี่มาถึงพระอนาคามีตอนนี้ถ้ายังไม่ถึงอนาคามีผลยังไม่จบก็เรียกว่าอนาคามีมรรค แปลว่าการเดินทางเข้าไปถึงพระอนาคามีผล ส่วนสำคัญอันดับแรกเราจะต้องรวบรวมกำลังสมาธิให้หนัก ควบกับอารมณ์ของวิปัสสนาญาณคืออริยสัจ นั่นแก่พิจารณาร่างกาย ที่ว่ากายคตายทิฏฐิ พิจารณาดูร่างกายประกอบด้วยอาการสามสิบสอง มีผมขนเล็บฟันหนังเนื้อ ตับไตไส้ปอดอุจจาระปัสสาวะอาหารใหม่อาหารเก่าน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนอง เสมหะน้ำลายเป็นต้น พิจารณาดูตามความเป็นจริงในด้านสมถภาวนา ว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันสกปรกหรือมันสะอาด ไม่ใช่จะไปนั่งท่องเกสาโลมานะขาทันตาตะโจตะโจทันตานะขาโลมาเกสา อันนี้เป็นเป็นตัวทำให้จิตเป็นสมาธิเฉยๆ ไม่ใช่ตัวตัด กรรมฐานกองนี้กายคตานุสติก็ดีหรือว่าอนุสติทั้งหกทั้งสิบประการก็ดี อสุภกรรมฐานทั้งสิบประการก็ดีเป็นกรรมฐานพิจารณา ไม่ใช่มานั่งภาวนาเป็นนกแก้วนกขุนทอง ทำจิตให้ทรงอารมณ์ว่ามันมีสภาพเป็นอย่างนั้นตามความเป็นจริง คำว่าทรงฌานในที่นี้ก็หมายความว่าเห็นว่าร่างกายทั้งหมดมันสกปรก ไอ้ความรู้สึกว่าสกปรกนี้ให้มันทรงอยู่ตลอดเวลา ทั้งเวลาหลับตาพิจารณาเวลาลืมตาเวลาเดินไปเดินมาทำอะไรอยู่ ให้จิตมันจับอารมณ์นี้จนชิน อารมณ์ไม่คลายไปจากจิต เห็นสัตว์เห็นคนเห็นวัตถุไม่มีอะไรสวย เพราะทุกอย่างมันสกปรกหมดหาสะอาดไม่ได้ ดอกไม้ที่สะพรั่งอยู่ในป่าในสวน มันมีความสีสวยสดงดงามแต่เข้าไปใกล้จะรู้ ว่ามันมีฝุ่นมีละออง แปดเปื้อนอยู่ด้วยเกาะอยู่ด้วยมันสกปรก คนและสัตว์มีสภาวะต่างๆเต็มไปด้วยความสกปรก ตัวสกปรกนี่ไม่ต้องอธิบายมาก เพราะมันรู้อยู่แล้วถ้าเราไม่รู้มันก็ระยำเต็มทีไม่ใช่เรียกว่าโง่ ของไม่เห็นอยู่กับตัวของเราเอง อะไรบ้างที่เราต้องชำระล้างมันอะไรบ้างที่เรารังเกียจในร่างกายของเรา ที่มันอยู่ในร่างกายของเราเราทำไม่รู้ไม่เห็น แต่มันหลั่งไหลออกมาแล้วเรารังเกียจเช่นอุจจาระปัสสาวะน้ำลายเหงื่อใครเป็นต้น หรือว่าน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนอง ถ้ามันหลั่งไหลออกมาเรารังเกียจว่ามันสกปรก นี่สภาพอย่างนี้เรามองเห็นชัดอยู่แล้ว นอกจากที่คำว่าจะเป็นแต่เพียงว่าเราไม่สนใจ จึงจะไม่เห็นว่ามันสกปรก คำว่าสนใจนี้ไม่ได้สนใจในกรณีพิเศษ สนใจให้มีความรู้สึกตามความเป็นจริง ให้การแสวงหาของจริงนี้ไม่ต้องใช้ปัญญาอะไรมากแค่สัญญามันก็ใช้ได้ อุจจาระที่ถ่ายออกมามันสะอาดมันสกปรกก็รู้ ปัสสาวะที่ถ่ายออกมาสะอาดหรือสกปรกก็รู้ น้ำลายอยู่ในปากอมได้บ้วนออกมามือไม่กล้าแตะสะอาดหรือสกปรกก็รู้ ร่างกายทั้งตัวเหงื่อใครไหลออกมามันสะอาดหรือสกปรกก็รู้ ในเมื่อรู้แล้วแต่แกล้งทำเป็นไม่รู้หรือไม่สนใจ มันก็เป็นวิสัยของสัตว์ในอบายภูมิ เพราะอะไร ก็ไม่หมดกิเลสไม่หมดตัณหา มีแต่ความทุกข์ตลอดกาล นี่ในเรื่องพิจารณากายคตานุสติควบกับอสุภสัญญา อสุภสัญญาและอสุภกรรมฐานนี่มันอันเดียวกัน อสุภสัญญาแปลว่าจำได้ว่ามันสกปรกอยู่ตลอดเวลา ทุกชิ้นทุกส่วนทุกต่อตาราง เซนของร่างกายไม่มีจุดไหนที่มีความสะอาด มันมีแต่ความสกปรกโสมมอยู่ตลอดเวลา หาจุดสะอาดจริงๆไม่ได้ อันนี้มันเป็นเนื้อแท้ของร่างกายจริงๆ นี่นั่งคิดนั่งพิจารณาใคร่ครวญพิจารณาให้เห็นตามความเป็นจริง ไม่ใช่ไปแกล้งเห็น ใช้สัญญาความจำมันต้องจำจำได้ สภาวะที่มันควรจะจำมีเยอะไม่ต้องไปนั่งหาไล่เบียมัน มันเป็นของจริง นี่การเจริญกายคตานุสติกับอสุภสัญญาและอสุภกรรมฐานเขาเจริญแบบนี้ ว่าขณะใดที่ยังรู้สึกตัวอยู่เรามีความรู้สึกตามความเป็นจริง ว่าทุกสิ่งของร่างกายและวัตถุทั้งหมดมันสกปรก ถ้าอารมณ์ทรงอย่างนี้แล้ว เห็นว่าร่างกายเราสกปรกร่างกายคนอื่นสกปรกร่างกายสกปรก สัตว์สกปรก วัตถุธาตุต่างๆในโลกไม่มีอะไรสะอาดสกปรกทั้งหมด ลองนั่งนึกที่ว่าอะไรมันสะอาดบอกตัวอย่างที่ มีอะไรบ้างที่มันสะอาดสะอาดที่ไม่ต้องชำระล้างเช็ดล้างมันมีไหม มันไม่มีมันมีแต่สิ่งสกปรกทั้งหมด นี่เราต้องการความสะอาดแต่เราต้องการความสกปรก ที่เรามีความรักเรามีความปรารถนาเรามีความต้องการ เนื้อแท้จริงๆเราต้องการของสะอาดเราไม่ต้องการของสกปรก แต่แต่ว่าเราก็พบกับสิ่งสกปรกเข้าเราต้องการไหม ถ้าอารมณ์จิตของเราต้องการก็ ประณามมันสักหน่อยได้ไหมล่ะ ว่าเองอยากเป็นสัตว์นรกหรือยังไง นี่อยากเป็นเปรตนี่อยากเป็นอสุรกายนี่อยากเป็นสัตว์เดรัจฉาน เพราะว่าอารมณ์อย่างนี้ไม่ใช่อารมณ์ของพระอริยเจ้า เป็นอารมณ์ของสัตว์ในอบายภูมิ มีสัญญาจำได้มีความจำแต่ว่าไม่สร้างความจำให้เกิด มีตาทำเหมือนว่าไม่มีตา มีหูทำเหมือนว่าไม่มีหู มีจิตสำหรับจะคิดจะจำมันต้องไม่รู้จักคิดไม่รู้จักจำ อาการอย่างนี้มันไม่ใช่อาการของคน หรือว่าไม่ใช่อาการของเทวดาหรือพรหมหรือว่าไม่ใช่อาการของพระอริยเจ้า มันเป็นอารมณ์หรือว่าเป็นอาการของสัตว์นรกหรือว่าเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน ถามใจมันว่าพอใจที่จะลงนรกไหม ที่ยังมัวเมาอยู่ในโลกกายของคนและสัตว์ ความมัวเมาอย่างนี้มันเป็นตัณหาเป็นปัจจัยเกิดความทุกข์ เป็นปัจจัยเกิดอุปาทานความยึดมั่นถือมั่น เมื่อยึดมั่นถือมั่นว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเราของสกปรกเห็นว่าสะอาด ของไม่สวยเห็นว่าสวยของที่มีสภาพจะทรุดโทรมเป็นปกติมองไม่มองเห็นตามความเป็นจริงคิดว่ามันมันทรงตัว อาการอย่างนี้มันเป็นสภาวะของจิต ที่จะต้องตกไปในอบายภูมิ เพราะว่าไม่มีความผ่องใสของจิต ถ้าหลงอยู่ในรูปอย่างนี้ ของเลวเห็นว่าเป็นของดีของสกปรกเห็นว่าเป็นของสะอาด จิตมันก็เศร้าหมอง จิตเศร้าหมองไปไหนพระพุทธเจ้ากล่าวว่าจิตเตสังกิริเถทุกติปาติกังขา เมื่ออารมณ์จิตเศร้าหมองตายแล้วก็ไปอบายภูมิ ทำไมจึงว่าเศร้าหมองเพราะว่าเราคิดว่ามันดีนี่ เวลาใหม่ๆมันก็ผ่องใสสดสวยงดงาม แต่ว่าทั้งๆที่มันผ่องใสอยู่นั่นแหละ มันก็แสดงการสกปรกอยู่ตลอดเวลา หาอะไรดีไม่ได้แต่เราไม่มอง ที่ไม่ใช่ปัญญาพิจารณาอาศัยอะไรเป็นสำคัญความโง่ ไม่ใช่โง่อย่างเดียวบ้าด้วย เพราะว่าคนโง่มันก็มีพอใช้ใช้ปัญญา ก็พอมีปัญญาเป็นเครื่องคิดก็มีสัญญาเป็นความจำ คนโง่นี่มันไม่โง่ทั้งหมด มันโง่แต่บางอย่างเท่านั้นเป็นสิ่งที่ลี้ลับมีความละเอียดคนโง่อาจจะคิดไม่ถึง แต่ว่าร่างกายของคนเราสกปรก มันเป็นของไม่ยากที่คนโง่จะพองมองไม่เห็นมองเห็นได้ ว่าสกปรก แต่เราติดใจว่ามันสะอาดนี่ไม่ใช่โง่คนโง่เป็นคนบ้า เพราะว่าไอ้ของสกปรกว่าสะอาดนี่มันคนโง่เขาไม่พูด คนบ้าเท่านั้นถึงจะพูด ถ้าอารมณ์เรามีความบ้าไร้สติสัมปชัญญะไม่มองหาตามความเป็นจริง เราก็จงถามมันว่า ไปไหน ใจมันเศร้าหมองไหมก็ยอมยึดถือ เวลามันทรุดโทรมเข้ามาจริงเราเสียดายเสียใจ เวลาจะพังจะสลายตัวเราเสียดายเสียใจไม่อยากให้พังสลายตัว ในกฎธรรมดาของร่างกายมันมีความเกิดขึ้นเบื้องต้นมีความแปรปรวนเป็นธรรมดามีการสลายตัวเป็นในที่สุด นี่มันเป็นเรื่องธรรมดาของร่างกาย แต่ว่าคนบ้านี่มีอุปาทานยึดมั่นว่าร่างกายมันจะต้องเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่ตลอดเวลา จะต้องมีความเปล่งปลั่งอยู่ตลอดเวลา จะต้องไม่มีการทรุดโทรม จะต้องสะอาดตลอดเวลาแต่ความจริงมันสกปรก นี่มันจะทรงตัวได้ไหม มันก็ทรงไม่ได้มันขึ้นไปหาความเสื่อม พอเสื่อมกลับแก่ขึ้นมาเกิดไม่สบายใจเอ๊ะนี่เราไม่ต้องการให้มันเป็นอย่างนี้ทำไมถึงเป็นไป เกิดกุนงานหูฝ้าตาฟางกำลังไม่ดีความจำเสื่อมเดือดร้อน เพราะไม่ยอมรับนับถือว่ามันจะแก่ นักเข้านักเข้ามันแก่นานๆเข้าอาการชินเกิดขึ้นเอาแก่ไม่เป็นไร ขออย่าให้ตายก็แล้วกัน นี่ยังจะถ่วงต่อไปอีกแล้วร่างกายมันจะทรงได้ไหม ก็กฎธรรมดาของมันจะต้องตายแล้วทำไมจะไปห้ามมัน ห้ามมันก็ห้ามไม่ได้นี่คนดีแล้วว่าคนโง่เขาไม่คิดอย่างนี้ คนที่คิดแบบนี้คนบ้าเท่านั้น คนบ้ากิเลสบ้าตัณหาบ้าอุปาทานบ้าอกุศล หรือบ้าทำในความที่ไม่ดีอกุศลหรือว่าคิดในสิ่งที่ไม่ดีไม่ตรงตามความเป็นจริง นี่พูดแบบนี้ก็พูดแบบว่าพระพุทธเจ้าบอกอัตนาโจทิยตานัง จงกล่าวโทษโจทย์ความชั่วของตัวไว้เสมอ นี่จำกันไหมนะ อย่าให้มีอะไรมันพลาดกันอีกนี่พูดกันทั้งปีนะภาษิตบทนี้ มองแต่ตัวไม่ต้องมองชาวบ้าน ให้รู้กฎรู้ระเบียบ ว่าเราเป็นอะไรเราเป็นสมณะเราผู้สงบ ถ้าจุนจ้านมันก็ไม่ใช่สมณะเราเป็นเป็นสัตว์นาบายภูมิ เราเป็นพระแปลว่าผู้ประเสริฐ จิตเลววาจาเลวใจเลวมันก็ไม่ใช่พระ เป็นสัตว์ในอบายในนรกนั่น ตอนนี้สติสัมปชัญญะของเรามีพิจารณาหาความจริงว่าไอ้นี่มันร่างกายมันมันสกปรกเป็นสมถะ พอคิดว่านอกจากจะสกปรกแล้วมันไม่มีการทรงตัว ถ้าเป็นคนก็เลี้ยงไม่ได้ เลี้ยงมันไม่เชื่อง เอาอกเอาใจมันทุกอย่าง มันต้องการเปรี้ยวต้องการเค็มต้องการหวานต้องการเย็นต้องการอุ่นต้องการเครื่องแต่งกายสวยสดงดงาม หาให้มันทุกอย่างอยากจะอยู่บ้านแบบไหนจะนอนแบบไหนจะกินแบบไหน บริหารกายแบบไหนหาให้มันทุกอย่าง ขอไม่ให้มันแก่ขอไม่ให้มันตายขอไม่ให้มันป่วย มันยอมรับนับถือไหม มันเชื่อเราหรือเปล่า ก็เปล่าไม่มีอะไรที่มันจะเชื่อเรา นี่เป็นนั้นว่าถ้าไอ้ร่างกายที่มันมันเป็นเพื่อนที่รักของเราเราก็คบไม่ได้ต้องเลิกคบมานานแล้ว ตอนนี้ถ้าร่างกายนี้ล่ะเราควรจะคบมันต่อไปไหม มันมีอะไรบ้างในสภาในคุณสมบัติหรือว่าสภาวะของมัน หนึ่ง เห็นว่าสกปรกเป็นปกติ สอง เป็นปัจจัยแห่งความทุกข์ ทุกข์ตัวไหน ทุกข์ว่าต้องเลี้ยงมันอยู่ตลอดเวลา สามเลี้ยงแล้วมันก็ไม่จำให้มันทรงตัวมันก็ไม่ทรงตัว มันมีการสลายตัวไปในที่สุด นี้พิจารณาหาความสกปรกจนกระทั่งเกิดนิพพิทาญาณ ต้องทำให้ถึงนะ ไม่ใช่จะมานั่งฟังกันเฉยๆ คำว่านิพพิทาญาณนี้มีความเบื่อหน่ายเห็นว่าร่างกายสกปรกร่างกายเราร่างกายใครคนอื่นเหมือนกันหมด ยาวตาไปติดที่เครื่องอาภรณ์ ยาวตาไปติดอยู่แค่ผิวหนัง ตามองไปเจออาภรณ์เครื่องประดับผ้าผ่อนรถสบายด้วย ถ้าผิวหนังใจนึกล้วงเข้าไปภายในของร่างกาย มองเข้าไปหาความจริงว่ามันสะอาดและสกปรกไปเห็นคนเห็นสัตว์นึกแบบนี้ แล้วก็นึกถึงตัวเองด้วยว่ามันมีสภาพเป็นไง เมื่อจิตใจทรงเห็นเห็นว่ามันมีสภาพสกปรกเป็นปกติเห็นคนเหมือนกับถุงอุจจาระเคลื่อนที่ นี่ไม่ต้องมีอารมณ์อย่างนี้เป็นปกติไม่ใช่ไปนั่งภาวนากัน นั่งพิจารณา กินอยู่ยืนอยู่เดินอยู่ทำงานอยู่มีความรู้สึกอย่างนี้เป็นปกติ ไม่ใช่ไปเอาเวลานั่งหลับตา นั่งหลับตานี่ถ้าอารมณ์ปกติมันไม่ทรงตามนี้ไปหลับตามันก็ไม่ได้อะไรมันหลับทรงเดช เดี๋ยวคิดโน่นคิดนี่พล่านไปหมดมันถึงได้สร้างความยุ่งสร้างความเดือดร้อน นี่ถ้าดีกันสมดคิดอย่างนี้สมดควบคุมกำลังใจของไอ้ตนเองทั้งหมด มันไม่ต้องไปบอกไม่ต้องไปสอนอะไรกัน เมื่อมีแต่คนดีทั้งหมดไอ้ที่เลวนั้นแสดงว่าไม่มีไม่มีนิสัยความความเป็นคน มันมีนิสัยเป็นสัตว์นรกเป็นประจำ นี่เมื่อคิดถึงจุดนี้แล้วเราก็นำวิปัสสนาญาณตัวสำคัญเข้ามาใช้ ว่าไอ้ความอยากมีร่างกายเราอยากได้ร่างกายบุคคลอื่นมาประคับประคอง การทนุถนอมร่างกายนี้มันเป็นปัจจัยของความสุขและเป็นปัจจัยของความทุกข์ มันสกปรกด้วยมันทุกข์ด้วย หันเข้าไปจับสกายกายสกายทิฏฐิตัวนี้ตั้งควบกันเลย ทั้งสมถะวิปัสสนาต้องควบท่านบอกแล้วนี่ว่าพระอนาคามีต้องมีอธิจิตสิกขา อธิจิตสิกขาคืออารมณ์เป็นฌานทรงอารมณ์เห็นสภาวะอย่างนี้ตามความเป็นจริงอยู่ตลอดเวลาไม่ใช่เวลานั่งหลับตา เวลานั่งหลับตาไม่ได้ผลอะไร ทรงจิตอยู่ว่าร่างกายคนและสัตว์สกปรกเห็นตามความเป็นจริงไม่ใช่นึกทรงเดช แล้วก็มาพิจารณาตามสภาวะของวิปัสสนาญาณว่าเออ ร่างกายเราก็ดีร่างกายคนอื่นเองก็ดีมันสกปรก น่ารังเกียจรังเกียจและไม่ใช่น่ารังเกียจรังเกียจซะจริงๆอารมณ์กามฉันทะถูกกดลงไปด้วยอำนาจของสมถะภาวนา เบื่อหน่ายไม่มีความรู้สึกรักในเพศแต่ระวังตรงนี้มันยังไม่ถึงขั้นมันโผล่เข้ามาได้ ตอนนี้ก็ประหัตประหารด้วยอำนาจของวิปัสสนาญาณคือการสกายทิฏฐิ ว่าร่างกายนี้นอกจากสกปรกแล้วมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในมันมันไม่มีในเรา มันเป็นเพียงธาตุสี่คือธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟที่แสนจะสกปรกและไม่มีการทรงตัว มันมีการเกิดขึ้นในเบื้องต้นแล้วมีความเสื่อมเป็นท่ามกลางมีการสลายตัวไปในที่สุดมันเป็นปัจจัยของความทุกข์ทุกอย่าง ไม่ได้เคยน้อมความสุขมาให้ใจเราเลย เมื่อมีร่างกายตั้งแต่เกิดถึงวันตายหาความสุขหนึ่งวินาทีไม่ได้ มันสร้างสรรค์แต่ความทุกข์อยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเราจะไม่ต้องการร่างกายแบบนี้อีก จะไม่มัวเมาร่างกายอย่างนี้ต่อไป อาการใดๆที่จะพึงเกิดขึ้นกับร่างกาย เราถือว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา เราจะไม่ทำจิตหวาดหวั่นจากอารมณ์ใดๆทั้งหมดที่จะพึงเกิดกับร่างกายหรือมากระทบกับอารมณ์ใจ ปล่อยมันไปตามสภาพเจ็บป่วยรักษาเพื่อเป็นการบรรเทาเวทนา มันหายก็หายมันจะตายก็ช่างมัน เป็นเรื่องของมัน นี่เป็นว่าถ้าจิตทรงอาการอย่างนี้ได้มันจะแก่ก็ช่างมันจะป่วยก็ช่างมันจะตายก็ช่าง มันจะเป็นลมเป็นแล้งมียากินก็กินไม่มียากินก็นอนไปเฉยๆช่างมัน ไม่สนใจกับมันอีกอย่างนี้ท่านเรียกว่าสังขารุเปกขาญาณ แล้วทรงอย่างนี้ให้ได้เด็ดขาด โดยไม่มีการกำเริบกลับมาพอใจในรูปโสมนมพันของเราของเขาต่อไป อย่างนี้ท่านเรียกว่าพระอนาคามีมรรคเบื้องต้นนะยังไม่หมดมรรค เป็นพระอนาคามีมรรคเบื้องต้นคือตัดกามฉันทะได้ด้วยอาการอย่างนี้ นี่อย่างนี้ที่พูดไว้แล้วจะไปวางทิ้งกันนะ พูดให้ปฏิบัติกันอย่าไปรุ่มร่ามเข้า ถ้ารุ่มร่ามเข้ามันจะไม่มีโทษแต่ปัจจุบันอเวจีมีที่เป็นที่ไปสำหรับเรา ต่อที่นี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยจนกว่าจะได้ยินสัญญาณบอกหมดเวลา